นี่เอาไว้เลื่อยไม้ครับ ตัดไม้เนื้อแข็งได้ โอ้
ของพ่อถูก
เดี๋ยวสิทดลองเนาะ
ของถูกพอของพ่อถูก
ทดลองเบิ่งเนาะทดลองว่ามันสีแห้งบ่
ของพ่อถูกกับ 8,000
นี่สายชาร์จสายชาร์จนะ
แต่พัก
ของพ่อถูก
ความแห้งเนี่ยรอบมันบอก
มาดูครับ
ทั้งสี่แหละ ของพ่อถูก8,000ครับ
แบตกี่ก้อน
ก้อนเดียว
มีก้อนเดียวครับเนี่ยโอ้เอา เป็นเลื่อย
แบตก้อนเดียว
เอามาทดสอบกันเนาะ
มันก็ได้ก่อนเดียว
ทดสอบครับ
จักแล้วมันกับนี่ท่าน
นี่ก็จะมีสถานะแบตเตอรี่ด้วย
ของพ่อถูกก็ได้สองก่อน
นี่
มีก้อนเดียวครับ
จักแล้วนี่ก้อนเดียวเลย
เอามาชมกันว่ามันจะแรงขนาดไหนครับนี่ครับเอา
ตัดไปแล้ว
ทดสอบนะครับในการแต่งกิ่งตัดข้างล่างเลย ข้างล่างเลยจำเลย
ข้างล่างเลยบ่
จำเลยเพราะว่าเฮาสิเอาออกเลยต้น โอ้
เสียงไปเลยแข็งไฟ
มันเร่งได้บ่
พอแล้วก็ได้ซ้ำเลยล่ะ
ได้ซ้ำนี่เนาะ โอ้มันก็แก้ขัดได้อยู่นี่ ไม่ตัดไม่ยุค่าเนาะ โอ้โอ้โอ้ เขาท่าเอาสร้อยแล้วบัดนี้
เลิกคู่ลบนะ
พ่อถูกมาตัดไว้ต้นราคาต้นใหม่
นะครับทดสอบนะครับ ตัดจำเลยตัดจำเลย เอาเขาท่าตัวละ
คือเยี่ยมเนาะ
แก้ขัดอายุ
แมน
ราคา1,000 กว่าบาท
จักบาทพวกนี้ซ้อนนะ
เนี่ยเป็นท่อนเลยเป็นท่อนเลย เอาเขาท่าตัวละเห็ดฟืนเห็ดหยังเนาะ
ได้เลย
ใครก็มีดอยู่ได้ล่ะ นี่มันอเนกประสงค์เนาะมันถือไปใช้ก็ได้
เนี่ย
มีสถานะแบตใช่ไหมนี่
ปุ๊บ ปุ๊บ
100%
อันนี้บอมันบอรอดด้วยเวลานี่
นี่ 100% เลย แบตร้อย
นี่เหลือ7 87 89
โอ้
มัน คือเปอร์เซ็นต์มันร้อยแต่ว่าเขาใส่ไปเท่าไรแล้วบัดนี้มันสิลดลงตามมันเนี่ย
ร้อย อ๋อลดลง ตัดฟืนเนาะ ครับเลื่อยไม้แห้งดูสิครับ ไม้แห้งจะเป็นยังไง อ้าว ตัดได้ครับตัดได้ แต่ว่ามันจะใช้ได้นานขนาดไหนนี่ยังไม่แน่ใจใช่ไหม ถ้าใช้ได้ต่อเนื่อง30 นาทีนี่ ถือว่าโอเค
เห็นป่ะ เหลือจะ80กว่า
ทดสอบเลื่อย ดูที่ว่ามันจะสวยงามไหม อ๋อไม้เนื้อแข็งครับอย่างนี้ได้สบายเลยนะ เนี่ย ต้องหยอดน้ำมันหยอดอย่างเนาะเอาเขาใส่ได้อยู่ที่หยอดน้ำมันเนาะ
แม่นใส่ในนี่เลย
โอ้
ใส่ในนี่เลยน้ำมัน
โอ้โอ้
มันเสียนี่เองมันมา
เอาเข้าท่าอยู่ตัวเราเนี่ย
เนาะ
เอาสนใจสั่งซื้อได้ในตะกร้าครับข้างล่างนี้ ขอบคุณครับ